สวัสดีครับช่างขวัญนะครับผมวันนี้เราก็มาส่งโต๊ะที่อำเภอเดิมบางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนปูผ้าจะสะบัดผ้านะครับผมถึงขั้นตอนของการลงลิ้นแล้ว ใส่หน้าด้วยใส่หน้าด้วย
300,000ก็พอแล้ว รถใช้งานทุกวัน
มันใช้ไม่ใช้ผมเอาใช้คนเดียวอ่ะ
ถึงเวลาถ้าไม่ขายหนูว่าใช้งานนี่แหละ โอ้ยยังไงทีนี้ เย้ คนแก่มีแรง ทำไมอ่ะ
ก่อนปูผ้าจะสะบัดผ้านะครับผม สะบัดเพื่ออะไร สะบัดเพื่อเอาฝุ่นหรือเม็ดบนโต๊ะออกครับผม ถึงขั้นตอนปูผ้าแล้ว ข้าวแมวพุ่งเลยครับช่าง
ต้องไอ้พุ่งไม่ออกมา เดี๋ยวโดนกองเดี๋ยวโดนกอง
เป็นเรื่องไม่ต้องกลัวขาด
ถึงขั้นตอนของการลงลิ้นแล้วครับ ใส่หน้าด้วยใส่หน้าด้วย
ไม่ไอต้องตอนนั้นที่อมวนไปด้วยเลยแล้วที่ถามอมวนทำไมเขาต้องใส่หน้า
สายหน้าเพราะว่า
มึงใส่หน้าเพราะอะไรไม่ไหวแล้ว
สายหน้าเพราะ
หมดแรงเอาพี่
มันขาดไม่ใช่มันขาดมันขาด ถ้าเป็นทีมคู่มันขาด
ล่าสุดเลยนะ ไอ้บอลเหมือนมึงไปเปลี่ยนผ้านะไอ้มึงไปเปลี่ยนผ้าแล้วกระบังนะ ไอ้เหี้ยเห็นแค่ชมพู่ก็ใส่หัวแล้ว แล้ววันนั้นซวยไม่ซวยเกือบซวยแล้วอ่ะ ยิงเสร็จแล้วอ่ะ นี่คือการรีด เพราะว่าอยู่บ้านเมียไม่ให้รีดไอ้เมียให้รีดผ้าลูกไม่ยอมรีดเลย ออกไปรีดผ้าโต๊ะแทน ใจซื้อไม่ได้ ตัวเท่าไหร่นะก่อน ตัวอะไร8,000เหรอ ใช่ป่ะ 8,000นะ เอาลงบ้านก่อนนะ
สวัสดีครับช่างขวัญนะครับผมวันนี้เราก็มาส่งโต๊ะที่อำเภอเดิมบางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ครับตัวนี้ก็เป็น โต๊ะสนุกเกอร์ขนาด6x12 ฟุตนะครับหินชนวนอิตาลีนะครับตัวนี้เป็นไม้มะค่า เป็นรุ่นเทิร์ตันครับผม ตัวนี้ลูกค้าให้เราทำการบิ้วใหม่นะครับทำสีใหม่เปลี่ยนผ้าสักหลาดใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางชิ่งใหม่เป็นเซตเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เรามีอุปกรณ์อะไรให้มั่งเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่อันนี้เลยไม้คิวนี่ของเราจะใช้เป็นของ VR นะครับผม ให้6ด้ามครับผม นี่อันนี้ที่วางไม้คิวติดผนัง6ช่องแล้วก็ลูก15แดงครับผม ยี่ห้อนี้ครับ 8A 15 แดงผีลาย แล้วก็มีแปรงปัดมีสามเหลี่ยม มีผ้าคลุม6x12 ฟุต แล้วก็มีไม้เลสครับผม ถอยมุมกว้างหน่อยครับตากล้องครับ อันนี้มีไม้เลสยาวคู่กลางไม้เลสยาวคู่ยาวครับผมแล้วก็ไม้เลสสั้น5ฟุต2อัน โยงสูง1อันครับผมพร้อมหัวทองเหลืองนี่ตะขอ แล้วก็มีให้ครบชุดนะครับของใหม่8อัน รางก็เป็นรางอย่างดีนะครับผมนี่ ราง4เส้นครับผมโค้งหนังตะกร้อเชือกใหม่ครับผม ช็อคยังไม่ได้ลงมาครับเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราก็ย้ายมาตั้งก่อนตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราก็จะย้ายเข้ามา
ตัวหนึ่งอยู่ในอินเสิร์ตที่จะถ่ายตะกี้
ใช่ครับผม ตัวนี้เราก็กำลังจะลอง test ระดับนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าเล่นก่อนเดี๋ยวเราจะย้ายเข้ามา ดู รอบๆไปอีกรอบนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้มะค่านะครับผมเป็นเทิร์ตันของบริษัทเป็นโต๊ะมือสองของทางบริษัทพัฒนาการบิลเลียนนะครับ คานคู่ครับผมสวยมากตัวนี้ หายากครับ งานดีครับผมลูกค้าให้เราเซต เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เป็นเซตเริ่มต้นนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นเซตอุปกรณ์ชุดแข่งขันเป็นยางชิ่งน็อตเทิลผ้าอังกฤษก็เพิ่มตามราคานะครับผมไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม ติดตั้งเสร็จ ตอนนี้ นี่ก็มีมือรับแขกมาด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเล่นกับช่างครับเนี่ย <laughs> อ่ะ ลองหน่อยครับนี่ให้หามือมาลองโต๊ะครับผม นี่ให้เทสเลย
ได้เขาได้อยู่ ไอ้นี่มันแตกไม่รู้เรื่อง ลืม ถูกใจก่อนแล้ว เฮ้ย
<laughs>
มันเบาปะวะ
สว่านตัวเล็กแค่นี้จะเจาะได้เหรอครับช่าง
ขออนุญาตได้ไหมพี่ลอกออกได้ไหม เฮ้ย FC บอกหัวยังเรียกแป้เลย